ว้าว
หันหน้าไปทางไหนคะ
นี่นะครับนี่อ้าว นี่เอาถังเอาถังนวดให้พี่เพลงด้วยถัง เนี่ย ว่าถัง
ดีดีดีเลย ดีดีดี
ถังนวดดีๆถังลูกค้าจะได้รีวิวต่อถังลูกค้าจะได้รีวิวต่อ เดี๋ยว
หมดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
หมดแล้ว
ถัง ดูถังนี่อ้าวเอาถังนวดดีๆเด้อถังลูกค้าจะได้รีวิวต่อถังอ้าวมานวดเลยถังมานวดเลยฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้
เอานวดดีๆแล้ว
ถัง โอ้นี่นะคะถังสองรอบแล้วอีกรอบหนึ่งถ่ายอีกรอบหนึ่งอีกรอบ
ช่วยด้วย
เอาถังนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามานวดมานวดมานวดอุ้ยอุ้ยว้าวโอ้นวดหลังบ้างนวดหลังบ้างว้าวนวดหลังบ้างว้าวนวดหลัง
เอาอีกแล้ว
นี่เอาถังเอาถังเอาแม่ค้าไม่
ดีแล้วดีแล้ว
เอาแม่ค้าไม่เอาแล้วแม่ค้าไม่เอาแล้ว
ดีแล้ว
ช่วยด้วย
นี่นะครับนี่โอ้โหนี่นะครับโอ้นี่
ก่อนนะก่อนแล้ว
อ่ะกอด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 ถังโอ้
โอ้
ดูสายตาด้วยครับดูสายตาด้วย ถัง ดูคอย นี่เรามาสัมภาษณ์พี่เพลงกันเป็นยังไงบ้างครับพี่เพลง
รู้สึกดีจนน้ำตาไหล
รู้สึกดีแบบว่าจนโอ้โหจนพี่เพลงแบบว่าต้องช่วยด้วยเลยนะครับนี่โอ้โหแบบช่วยด้วย